รีวิวจอตรงรุ่นค่ะ วันนี้ลูกค้ามาติดตั้งเป็นตรงรุ่น Toyota นะคะ Yaris Ativ ค่ะ พร้อมกล้องรอบคัน 360 องศานะคะ ตัวจอรองรับ Wi-Fi ได้ค่ะ และยังใส่ซิมการ์ดได้ด้วยนะคะ หน้าจอเป็น QLED ค่ะ ให้ความคมชัดสูง แล้วก็การประมวลผลไวมากๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นการประมวลผลอยู่ที่ 8 core ค่ะ ระบบเสียงเป็น DSP นะคะ สามารถปรับได้สูงสุดที่ 30 band เลยค่ะ รองรับ control พวงมาลัยนะคะ ใช้งานได้เลย นี่ลองเข้า Google Map นะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังเล่น 2 หน้าจอได้ด้วยนะคะ YouTube ตัวนี้ก็ใช้งานไวค่ะ เสียงดีนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็เล่น 2 หน้าจอได้ด้วยนะคะ ทั้ง YouTube แล้วก็ Google Map ลูกค้ายังสามารถปิดแสงหน้าจอเวลาขับรถกลางคืนได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีบลูทูธนะคะ ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะคะ แอปพลิเคชันพวกนี้มีให้เรียบร้อยนะคะ Netflix นะคะ YouTube Google Map แล้วก็ลูกค้ายังสามารถดาวน์โหลดเพิ่มใน Play Store ได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูรีวิวในส่วนของกล้องรอบคันดูค่ะ ของกล้องรอบคันนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันมาให้นะคะ ตัวนี้สามารถลูกค้าดูได้จากมุมสูงเลย แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นมุมกล้องถอยนะคะ เราก็สามารถดูได้หลากหลายมุมอันนี้ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านซ้าย ด้านขวานะคะ ซ้ายขวาพร้อมกัน มุมกว้างนะคะ แบบนี้ดูได้หมด หรือว่าจะดูเป็นแบบ 3D แบบนี้ได้เลยค่ะ ทีนี้มาในเรื่องของการขับขี่นะคะ ลองใช้งานดูตัวกล้องนะคะ จะบันทึกรอบคันเลยนะคะ 4 ตัวรอบคันบันทึกพร้อมกันเลย ตัวนี้ก็ชัดนะคะ คุณภาพเป็น HD เลย ทีนี้นะคะ ถ้าลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ตัวกล้องก็จะตัดเข้าไฟเลี้ยวด้านที่ลูกค้าเปิดเลยนะคะ แบบนี้ลดมุมอับได้ดีเลยค่ะ อันนี้ในส่วนของถอยจอดนะคะ เมื่อลูกค้าใส่เกียร์ถอยนะคะ กล้องก็จะตัดเข้ากล้องหลังอัตโนมัติแบบนี้นะคะ มีเส้นบอกระยะให้นะคะ สามารถดูได้เลยด้านข้างตรงนี้นะคะ มีสิ่งกีดขวางไหมนะคะ ด้านหลัง เวลาถอยเข้าซองนะคะ ก็จะเห็นเส้นถอยจอดด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ เป็นจอตรงรุ่นนะคะ พร้อมกล้อง 360 รอบคันแบบนี้นะคะ สามารถทักหาแอดมินได้เลยนะคะ สอบถามราคาโปรโมชั่นได้เลยค่ะ